สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เป็นเช้าช่วงบ่ายวันเสาร์นะครับ ยี่สิบห้า มีนาคม ก็สัปดาห์หน้าจะสิ้นเดือนละเป็นสัปดาห์สุดท้าย แล้วก็เป็นไตรมาสแรกของปีด้วยนะครับ ดังนั้นสัปดาห์หน้าก็ดูข่าวแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะ นอกจากตัวเลข Consumer Confidence ของทางทางฝั่งอเมริกานะครับ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นช่วงปิดไตรมาส นั้นมันก็จะเป็นช่วงที่อาจจะทำให้ตลาดเกิดความผันผวนในเรื่องของตัวเลขผลประกอบการในไตรมาสก็ได้นะ แต่ว่าตัวเลขไตรมาสจริงๆเขาคงไม่ประกาศสิ้นเดือนนี้หรอกครับ เพียงแต่ว่ามันอยู่ในช่วงของการพิจารณาผลประกอบการไตรมาสแรกก็ขอให้ระมัดระวังในประเด็นนี้ประกอบกับมันเป็นสิ้นเดือนนะครับ อาจจะมีการเทขายทำกำไรประจำเดือนนั้นตลาดมันก็อาจจะมีความผันผวนในระดับหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีข่าวแดงออกมาเยอะแยะมากมายก็ตามนะติดตามประเด็นดอกเบี้ยก่อน สรุปก็คือสัปดาห์ที่แล้วเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีผลในในในทางลบกับดอลลาร์นะ มันก็ส่งผลให้ดอลลาร์มันอ่อนค่า ซึ่งกระแสข่าวมันมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ แล้วก็เราก็จะเห็นดอลลาร์มันอ่อนค่าลงในระยะสั้นในสัปดาห์ก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะมีแรงเทขายแล้วก็แข็งค่าขึ้นในช่วงวันศุกร์นะครับคราวนี้อัตราดอกเบี้ยถัดไปมันมีสองกระแสข่าวซึ่งยังไม่ต้องเชื่อนะ แต่ว่าเพื่อนๆลองติดตามข่าวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวความน่าจะเป็นก่อน อัตราดอกเบี้ยจะถูกพิจารณารอบถัดไปเดือนพฤษภาคมนะครับ ต้นเดือนพฤษภาคมนะ ซึ่งความน่าจะเป็นตอนนี้ก็คือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีแนวโน้มว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยจากรอบที่แล้ว อันนี้คือความน่าจะเป็นณเวลานี้ ซึ่งถ้ามันยังอยู่โซนตรงนี้เนี่ยมันถ้าถ้าอยู่โซนตรงนี้เนี่ยมันตีความในเชิงระยะยาวว่า การขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจจะถึงจุดสูงสุด แล้วก็ในระยะถัดไปก็อาจจะมีการพิจารณาคงดอกเบี้ยแล้วก็ปรับลดลงนะครับ คราวนี้ข่าวมันมีสองตัวที่มันสวนกันอยู่ตอนนี้ก็คือเอ่อเดือนจูนนะครับ มีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เดือนจูนนะไม่ใช่เดือนพฤษภาคมนะ แล้วก็แต่ก็มี breaking news ของคุณเจมส์บูลัดคนนี้ครับ เป็นคนที่สำคัญด้วยนะ อันนี้เป็นสาย hawkish ก็คือค่อนข้างดำเนินนโยบายแข็งกร้าวในเรื่องดอกเบี้ย ก็แกมองว่าอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาน่าจะถูกปรับขึ้นถึงประมาณ ห้าจุดหกสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ข่าวตัวนี้เนี่ยนักลงทุนยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับเขายังมองว่ามันมันค่อนข้างจะยากมากในความเป็นไปได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ตัวที่เราจะพยายามดูก็คือตัวความน่าจะเป็นอันนี้จาก investing dot com ก็ดูตัวนี้ไปเรื่อยๆในทุกสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ทองคำก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูแนวรับแนวต้านที่น่าสนใจในสัปดาห์หน้าผมอยากจะ เคลียร์ในประเด็นที่ผมให้ข้อเสนอแนะเพื่อนๆเอาไว้นะครับในการหาแนวรับแนวต้าน เนื่องจากผมทำคลิปในช่วงวันหยุด นะแล้วผมก็จะพูดเสมอว่าถ้าในสัปดาห์ที่เขาเปิดมาแล้วเนี่ยเขาทำ new high หรือ new low ใหม่โดยที่ยังไม่มีการย่อตัวเนี่ย จุดแนวรับแนวต้านให้เพื่อนๆกางฟิโบใหม่อันนี้ผมจะแสดงให้ดูนะว่า แนวรับแนวต้านที่เกิดใหม่มันเป็นยังไงนะครับ ในวันศุกร์ที่แล้วตลาดปิดที่แท่งเทียนเขียวๆเดี๋ยวผมขยับให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงนะจะได้เห็นชัดๆตัวนี้นะ เขาปิดที่แท่งเทียนสีเขียวตัวนี้ใช่ไหมครับนั้นเวลาในวิเคราะห์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยผมก็ กางฟิโบถึงแท่งเขียวนี้ ตรงนี้นะครับแต่พอมาวันจันทร์ปุ๊บเขาดีดทำ new high ได้ตัวนี้นั้นแนวรับที่เพื่อนๆจะต้องใช้ในสัปดาห์นั้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเหมือนกับที่ผมเคยพูดมันจะเปลี่ยนไปโดยที่ กางฟิโบเพื่อนๆต้องลากมาถึงข้างบนตัวนี้แนวรับข้างล่างมันจะเปลี่ยนไปนะครับดังนั้นก็อันนี้คือทำให้ดูละ ถ้าในระหว่างสัปดาห์มันมีการทำ new high หรือ new low ใหม่เนี่ยพวกแนวรับแนวต้านตาม ตามเส้นฟิโบมันจะเปลี่ยนไปด้วยนะนั้นเราจะเห็นว่าจังหวะที่เขาย่อตัว ที่เกิดขึ้นสัปดาห์ที่แล้วก่อนที่จะมีการดีดขึ้นไปใหม่เนี่ยมันมาชนที่ สามสิบแปดจุดสอง พอดี นะส่วนเราจะใช้ ยี่สิบสามจุดหก หรือ สามสิบแปดจุดสอง อยู่ที่เราอ่านตลาด ผมแนะนำให้แบบนี้ว่า ให้ไปดูที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สี่ ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยโดยที่ให้ Stochastic มันลงมา oversold ก่อนแล้วค่อยเข้าซื้อเพื่อ ตามเทรนขาขึ้นในระยะสั้นตัวนี้นะครับนั้นมันก็จะมีอยู่ สอง จุด จุดแรกก็คือประมาณ ยี่สิบสามจุดหก เขาไม่แตะดีแต่เขาย่อไม่ค่อยมีแรง แต่ว่าตัว Stochastic มันไม่เข้าเงื่อนไขก็คือมันยังไม่ลงมา oversold ดังนั้นถ้าจะให้ปลอดภัยที่สุดก็คือ time frame สี่ ชั่วโมง oversold ซึ่งมันก็จะมาชนโซนเนี้ย โบ สามสิบแปดจุดสอง อ่า time frame สี่ ชั่วโมง oversold เนี่ย มันจะมีความเป็นไปได้อยู่ประมาณ สองเลเวลของ Fibo นะครับก็คือประมาณ สามสิบแปดจุดสอง กับ ห้าสิบจุดศูนย์ นั้นจุดที่เข้าซื้อเพื่อที่จะตามเทรนเนี่ยมันก็น่าจะประมาณแถบนี้ มันจะทำให้โอกาสที่เราสามารถที่จะเก็บกำไรได้เนี่ยมันมีสูงกว่า โดยที่ โอกาสชนะตลาดมันจะมีสูงกว่าที่เราไปเข้าโซนข้างบนที่เขาย่อนิดเดียวใน time frame ที่เล็กกว่านี้นะครับ อันนี้คือ บทสรุปที่ที่พยายามพูดอธิบายมาหลายรอบแล้ววันนี้ทำให้ดูเป็นแบบนี้นะครับ อีกประการหนึ่งนะครับ อีกประการหนึ่งนี่ ให้ให้จำไว้เสมอเลยว่า ความน่าจะเป็นมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเพื่อนๆที่เป็นสาย swing trade ที่เข้าเทรดตามแนวรับแนวต้านนะครับโดยที่สภาวะตลาดมันยังไม่เห็น Classic Divergence อันนี้ย้ำเลยนะครับ อย่างสัปดาห์ที่แล้วเราจะเห็นว่าโซนเนี้ย มันเป็น Convergence ดังนั้นเวลาที่เข้าเทรดตามแนวรับแนวต้านถ้าเขาย่อตัวแล้วควรจะปิดกำไรเพราะว่า มันจะมี ไอเดียเทรดของสาย Trend Following เขาเข้ามาช้อนซื้อเพราะว่า Classic Divergence มันยังไม่มาดังนั้นความน่าจะเป็นที่ตลาดมันจะโดนช้อนซื้อแล้วดีดกลับไปถึงที่เดิมเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากถึงที่เดิมหรือดีดทำ new high ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า Classic Divergence มันยังไม่มามันแปลว่าการชะลอกำลังมันยังไม่เกิดนะครับอันนี้คือเราเอา indicator มาจับ ในการอ่านตลาดแต่อยากให้ใช้ time frame สี่ชั่วโมงเป็นหลักในการวิเคราะห์ตัวนี้นะครับอย่าไปใช้ time frame ที่เล็กกว่านี้นะ มันจะไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ ทั้งสองเรื่องที่ผมกล่าวมาเนี่ยมันใช้ได้กับทุกคู่สกุลเงินนะครับในตลาด Forex ใช้ได้นะงั้นเพื่อนๆเอาไป apply แล้วก็เอาไป ผนวกกับ คอนเซปต์หรือกลยุทธ์ที่เพื่อนๆเทรดนะครับมันจะทำให้ มันน่าจะสามารถพัฒนา ไอเดียในการเทรดของเพื่อนๆได้เยอะเลยนะครับ โอเคคราวนี้เรามาดูแนวรับแนวต้านอันนี้อธิบายตรงนี้ยืดเยื้อนิดนึงเพื่อให้เข้าใจในการ ฟังคลิปของผมในรอบถัดๆไปด้วยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราเอาแนวรับแนวต้านไว้สามแนว ถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปของอาทิตย์ที่แล้วก็คือ สองพันสอง สองพันสิบ กับ สองพันสิบแปด ผมให้ไว้เป็นโซนเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่มีการย่อตัวให้เราเห็นเลยมันก็เลยบอกแนวต้านแม่นๆแบบชัดเจนไม่ได้ก็เลยให้เป็นโซนไว้นะครับ ก็สรุปว่าเขาเขาโดนตบที่ สองพันสิบ นะนั้นตัวเลข สองพันสอง เราลบออกนะครับ สองพันสิบแปด ก็ลบออกเหลือ สองพันสิบ ค้างไว้นะครับ แนวต้านสัปดาห์ถัดไปแนวต้านเดิม high เดิมผมจะไม่พูดถึงนะมันเป็นแนวต้านโดยธรรมชาติอยู่แล้วถ้าเขา break out high เดิม high เดิมที่ สองพันสิบ ไปได้ แนวต้านข้างบนอยู่ที่ไหนนะครับ กลาง Fibo ตัวนี้อันนี้คือ minor swing ที่มันย่อตัวค่อนข้างจะชัดกลางได้นะครับ แล้วเพื่อนๆดูที่ตัวเลข หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด แล้วก็สองร้อยนะครับและแนวต้านข้างบนเนี่ยก็ให้สามแนวไว้แบบนี้ สองพันสามสิบ สองพันห้าสิบหก แล้วก็ สองพันแปดสิบห้า ประมาณนี้นะครับ เราลองย้อนกลับไปดูกับตัวเลขในอดีตนะ ไปที่ day one นะครับแล้วก็ย่อลงนิดหนึ่งนะ high เดิมของทองคำเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดสิบ ตรงนี้นะครับ แนวต้าน Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ประมาณ สองพันห้าสิบหก แล้วก็ Fibo สองร้อย ประมาณ สองพันแปดสิบห้า สูงเกิน high นี้ด้วยนะครับดังนั้น ทำไมแนวต้านมันออกมาประมาณแบบนี้ ในความเป็นจริงเวลาที่เขาจะย่อตัวได้เนี่ยมันจะมีอยู่สอง สอง concept ก็คือ จริงๆมันขึ้นอยู่กับ demand supply ในแต่ละโซนนะอันนี้เพื่อนๆเข้าใจกันอยู่แล้วแหละ หนึ่ง เขาจะโดนตบก่อนถึง new high ครับเอ้ยก่อนถึง high เดิมครับ ก็โซนที่ หนึ่ง ก็คือ หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด สอง ถ้าเขาสามารถถึง high high เดิมได้ เขาจะทะลุไปนิดนึงก่อนแล้วค่อยโดนตบ ดังนั้น Fibo สองร้อย ก็จะประมาณ สองพันแปดสิบห้า แต่สิ่งที่อยากให้เพื่อนๆดูก็คือว่าจะใช้แนว Fibo แนวไหนเนี่ย ให้ดูการ breakout สองพันสิบ ของเขานะครับ ว่าเขา breakout แรงไหม ถ้าเขา breakout แรงด้วยแท่งเทียนเขียวๆ คล้ายๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ time frame สี่ ชั่วโมงหรือ time frame day ก็ได้นะ ให้ไปใช้แนวต้านที่ประมาณ Fibo สองร้อย ครับ ถึงจะปลอดภัยนะ อย่าไปใช้ หนึ่งสองเจ็ด นะครับ เพราะว่ามันตื้นไปครับ ดังนั้น อันนี้เป็นอีก trick หนึ่งที่ให้ไว้ ก็คือถ้าเขา breakout แบบแรงๆนะครับ ให้ไปใช้ Fibo สองร้อย ของ minor swing ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ในการหาจุดเข้าสำหรับสาย swing trade สำหรับสาย swing trade ที่ชอบเทรดสวนเทรนนะครับ ส่วนแนวรับ แนวรับเมื่อกี้กางให้แล้วนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ สามสิบแปดจุดสองเนี่ยมันใช้งานไปแล้วนะ ก็คง เอาไว้ reference นะครับ หนึ่งเก้าสามสาม ห้าสิบจุดศูนย์ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดแปด หนึ่งแปดแปดหก มันก็จะอยู่ตรงยอดนี้พอดี ถ้าถ้าจะเข้าซื้อจริงๆเนี่ย สัปดาห์หน้าลองลุ้นตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะว่าจะได้ Classic Divergence ไหมนะครับ ว่าจะดีดทำ New High ได้ Classic Divergence ตัวนี้ชัดๆไหมนะครับ ตอนนี้มันยังไม่เป็นนะรออีกนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเข้าออเดอร์ซื้อตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะช้าไปแล้วนะ แต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีจุดเข้าไปแล้ว ก็ ก็อาจจะตกรถทีนี้ถ้าจะเข้าซื้ออีกทีต้องทำยังไง ต้องลุ้นให้เขา breakout ตัวนี้ครับ breakout แบบแท่งยาวๆอย่างนี้นะ อย่า breakout แล้วโดนตบไม่เอานะ ปิด ปิดเหนือหนึ่ง สองพันสิบให้ได้ก่อน ถ้าปิดเหนือไม่ได้ก็ ไม่ควรที่จะเข้าซื้อแล้วครับ เพราะมันเป็นปลายยอด โดยส่วนตัวแนะนำอะไรทองคำสัปดาห์หน้า แนะนำหาจังหวะเข้า sell ครับ โดยที่เพื่อนๆรอ Classic Divergence ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ครับ ถ้าจะให้สวยก็คือให้มันได้ Classic Divergence สองรอบนะ รอบแรกถ้าเข้าแล้วก็ระวังด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าได้ Classic Divergence ใน Time Frame เอช โฟร์ สองครั้งจะเข้าเข้าเข้า sell เนี่ยสวยมาก นั้นก็ให้ไอเดียทองคำไว้ประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดู อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ สัปดาห์ที่แล้วแนวต้าน ใช้ Major Swing ตัวนี้นะครับ ใกล้เคียงจริงๆใช้ ใช้ลากมาถึงตัวนี้ก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ก็พอใกล้เคียงครับอารมณ์รวยใช้ได้ ก็ เราจะเห็นแนวต้านที่ ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เก้าสองสี่ เป็น Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก อันนี้คือแนวต้านที่น่าสนใจที่ให้ไว้สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ประเด็นหนึ่งนะครับ ใช้ minor swing ตัวนี้ร่วมไปด้วยนั้นแนวต้านที่น่าสนใจก็จะอยู่โซนนี้ โซน หนึ่งสองเจ็ด เนี่ย ก็พอได้นะ แต่ว่าเขาไม่เบรกนะครับ มันมีโมเมนตัมแท่งเทียนสีเขียวๆ breakout แล้วก็ปิดเหนือ หนึ่งสองเจ็ด ด้วยในสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ในสภาวะ time frame สี่ ชั่วโมง มันมันเป็น convergence อยู่ อย่างนี้นะครับ มันก็เลยไปต่อได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่โดยปกติจะพูดไว้เสมอๆว่าเวลาที่เขาเขาจะไปแล้วก็โดนแรงเบรกเนี่ยใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือ Fibo หนึ่งหกหนึ่งจุดแปด กับ Fibo สองร้อย ถ้าเพื่อนๆที่จะรอเข้าเทรด swing trade ก็น่าจะประมาณ สอง ด่านนี้เท่านั้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่ามันมีการชะลอกำลังให้เราเห็นหรือเปล่านะครับ โอเค งั้นแนวต้านใช้งานไปแล้วนะ หนึ่งจุดศูนย์เก้าสอง นะครับ แต่ว่าค้างไว้เป็น reference ก่อน เพราะว่ายังมีโอกาสได้ใช้งานอยู่ ส่วนแนวรับกลางตัวนี้ครับปึ๊บเขาทำ new high ถึงตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้นะครับ แนวรับที่ใช้งานไปแล้วก็คือ ยี่สิบสามจุดหก ชนแล้วก็ค้างตึง ถ้าเขาค้างตึงอยู่แบบนี้นะครับ เพื่อนๆใน time frame สี่ชั่วโมง ให้พึงสังวรไว้เลยว่าเขาเขาโดนทะลุแน่ๆนะ ถ้าเขาจะสามารถ reject ได้มันจะต้องดีดขึ้นไปแท่งเขียวๆนิดนึงแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปอย่างนี้ แต่ถ้าเขาค้างตรงอยู่นานๆอย่างเงี้ย ความน่าจะเป็นก็คือลงต่อนะครับ อันนี้วิธีสังเกตตลาดนะ ดู price action ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละแนวรับแนวต้าน แล้วก็ถ้าจะเข้าซื้อสัปดาห์ที่แล้วเราบอกว่าให้เขาปรับฐานใน time frame สี่ชั่วโมงให้เสร็จก่อนตรงนี้ครับ มันยัง oversold แต่ว่ายังไม่ค่อยสวยนะในมุมมองของผมนะครับ แต่ว่ามันก็ได้แนวที่ที่น่าสนใจแล้วก็คือ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ของ minor swing ตัวนี้พอดีเนี่ยครับประมาณ ศูนย์ อ่า หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสอง ถ้าเพื่อนๆที่เข้าตรงนี้ไปแล้วก็สัปดาห์หน้าอ่านต่ออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าดูการปรับฐานตรงนี้มันยังไม่ค่อยโดน reject แรงเท่าไหร่ แล้วก็ประกอบกับ time frame สี่ชั่วโมงมันยัง oversold ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็เผื่อใจไว้ด้วยนะ เผื่อเขาแค่ปรับฐานขึ้นแล้วก็ทำ new low ใหม่นะครับ ดังนั้นจุดเข้าซื้อในลักษณะที่ตลาดลงชันอย่างนี้เนี่ย มันจะมีประมาณ สาม ด่านที่น่าสนใจนะครับ ก็คืออันนี้เป็นไอเดียส่วนตัวของผมนะ ด่านที่ หนึ่ง คือ ห้าสิบจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสอง ครับ ด่านที่ สอง ก็คือ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด แล้วก็ด่านสุดท้ายเลยนะ ถ้าเขาจะเก็บทรงขาขึ้นได้เนี่ย เขาไม่ควรที่จะทะลุ สอง ด่านนี้นะครับ เจ็ดสิบแปดจุดหก กับ แปดสิบแปดจุดหก หนึ่งจุดศูนย์หก กับ หนึ่งจุดศูนย์ห้าหก คือตัว อี ยู เราจะเข้าใจธรรมชาติของเขานิดนึง เนื่องจากว่า อี ยู เนี่ยมันเป็นสกุลเงินหลักของโลก ดังนั้น มันจะ มันจะไม่ค่อยหวือหวาในเรื่องของการ run trend แบบยาวๆมากเท่าไหร่งั้นเวลาที่เขาขึ้นไปสูงปุ๊บเวลาที่เขาปรับฐานย่อลงมามันจะลงมาค่อนข้างจะลึกนะนั้นเวลาเข้าซื้อเข้าขายผมก็เลยพูดเสมอว่า อี ยู เนี่ยเทรดได้ทั้งสองหน้าครับทั้งค่าขา buy แล้วก็ขา sell เพียงแต่เราหาจุดเข้าจุดออกให้เป็นเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือข้อสรุป อี ยู สัปดาห์หน้าเราทำอะไร อี ยู สัปดาห์หน้า ดักเข้าซื้อครับ ดักเข้าซื้อนะโดยที่ถ้าเพื่อนๆเข้าที่ ห้าสิบจุดศูนย์ ไปแล้วก็อ่านตลาดต่อแต่โดยส่วนตัวผมผมมองแบบนี้ครับ เราลงไปดู time frame หนึ่งชั่วโมงก่อน ตัวเนี้ย เราจะเห็นว่า time frame หนึ่งชั่วโมงมันมันเป็น convergence รูปหนึ่งแล้วก็อยู่ในช่วงของการปรับฐาน ปรับฐานแล้วก็มีโอกาสที่จะดีดทำ new low เพื่อสร้าง classic divergence เอช วัน ได้อีกนะครับ ดังนั้น ถ้าจะเข้าซื้อจริงๆอย่างน้อยที่สุดนะครับก็คือ หนึ่ง เขาต้องรักษาทรง higher low ตรงนี้ให้ได้ สอง time frame หนึ่ง ชั่วโมงมันควรจะเห็น classic divergence ผมมาให้เห็นก่อนถึงจะปลอดภัยในการเข้าช้อนซื้อเพื่อ มองว่าตลาดมีโอกาสกลับทิศเป็นขาขึ้นจากเรื่องของ fundamental ความน่าจะเป็นในการคงอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาในสัปดาห์ในเดือนพฤษภาคมนะครับมันก็จะทำให้ดอลลาร์ อยู่ในขาที่อ่อนกำลังได้แต่ว่าอย่าลืมนะการที่ตลาดมันเป็น swing trade ตรงนี้ได้อาจ swing swing ขึ้นลงขึ้นลงค่อนข้างจะลึกแบบนี้ได้เนี่ยเพื่อนๆต้องอย่าลืมเรื่องวิกฤตธนาคารในยุโรปด้วยนะซึ่งมันส่งผลกระทบต่อสกุลเงินยูโรด้วยนะครับดังนั้น ถ้าเทรดสัปดาห์หน้าจริงๆก็ดูสองเรื่อง ดูเรื่องระยะยาวคือกระแสอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดสองดูข่าวคราวเรื่องของวิกฤตธนาคารในยูโรโซนด้วยครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้สกุลเงินยูโรมัน อ่อนค่าได้ นะตามผลพวงของตัวนี้ฉะนั้น อี ยู ยังย้ำเสมอว่าเทรดได้ทั้งสองหน้าครับ คราวนี้มาดู ยู เจ นะครับ ยู เจ สำหรับเพื่อนๆที่เปิด sell ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้จริงๆมันถึงเป้าปิดกำไรแล้วนะครับ อันนี้คือเทคนิคของผมที่ใช้นะ ก็คือผมจะปิดกำไรที่ประมาณ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ของตัวนี้ครับ เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหก ถือว่าปิดกำไรไปแล้วงั้นก็รอสัญญาณการเข้าซื้อถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวรับแนวต้านของ ยู เจ ก่อนนะครับ ยู เจ ย่อลงนิดนึงจะได้เห็นชัดนะครับผมให้แนวรับไว้ โลเดิมไม่นับนะ หนึ่งสองหกจุดห้าหก แล้วก็เพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสาม มาอีกเส้นหนึ่งนะครับ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ น่าจะยังไม่ได้ใช้เราอีกยาว นะที่น่าสนใจจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสามศูนย์เจ็ด ถ้าเขา breakout low เดิมลงมาได้นะครับ แต่ว่าแนว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสาม จะแม่นมากขึ้นเนี่ยเราจะต้องเห็น การปรับฐานสวิงย่อขึ้นใน time frame สี่ ชั่วโมงก่อน อย่างตัวเนี้ย ถ้าถ้าจะหาแนวรับถ้า break out low นี้ได้นะครับ เราควรจะเห็น minor swing ใน time frame สี่ ชั่วโมงโซนๆนี้ก่อน แล้วค่อยกาง Fibo อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะทำก็จะทำให้การหาแนวรับข้างล่างเนี่ยแม่นยำมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เอาแนวใหญ่ ๆ ไว้ก่อน โอเค ส่วนแนวต้าน แนวต้านที่สูงกว่า high เดิมนะครับ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหนึ่งห้า เอาไว้แนวเดียวนะ ส่วนแนวต้านใน time frame สี่ ชั่วโมง เพื่อนๆก็กางตัวนี้ได้เลยครับ กางตัวนี้ถ้าจะเข้าซื้อเข้าขาย แต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย ดูเจอยากให้ wait and see ครับ รอจังหวะเข้าซื้อนะ ก็จะได้แนวต้านข้างบน ถ้าจะเทรดใน time frame ที่เล็กลงนะ ประมาณนี้นะครับ เทรนตลาดเขายังทำ lower low ได้อยู่ใน swing time frame สี่ ชั่วโมงนะ แต่ว่าอยากให้ระวังนิดนึง เพราะว่าตัว Classic Divergence มันเริ่มโผล่มาแล้วนะ ถ้าชัดๆที่สุดก็คือลูกนี้ กับลูกนี้เริ่มมาแล้ว ดังนั้นถ้าทำ new low ได้ใหม่อีกรอบนึงแล้วได้ Classic Divergence ลูกที่ สอง อีกชัดๆเนี่ย ก็โอกาสที่ตลาดจะดีดขึ้นก็จะมีความเป็นไปได้สูง คราวนี้มาดูแนวรับที่น่าสนใจที่จะเข้าซื้อนะครับ ก็ตอนนี้เขา test เจ็ดสิบแปดจุดหก ไปแล้ว แล้วก็ดีด ดีดขึ้นนะ แต่ว่าต้องติดตามอ่านตลาดนิดนึง ถ้าเขาจะขึ้นต่อได้จริงๆเนี่ย breakout high เนี่ยเขาต้องเบรกไปให้ได้ก่อน ถึงจะไปต่อได้ แต่เข้ามาโดนเบรกโซนนี้เพื่อทำ lower high ทำ lower high ต่อเนี่ย มันก็จะมีโอกาสเห็น Classic Divergence ลูกที่สองนะครับดังนั้นเพื่อนๆที่เข้าซื้อโซน เจ็ดสิบแปดจุดหก ไปแล้ว หน้าที่เราคืออ่านตลาดแล้วก็ retailing stop loss อย่างน้อยที่สุดก็ให้มีกำไรบ้าง อย่ายอมขาดทุนถ้าเข้าไปแล้วนะครับ แต่แต่แนวที่น่าสนใจแนวถัดไปก็จะอยู่ที่ประมาณ Fibo แปดสิบแปดจุดหก ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสี่ห้า ประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดูน้ำมันนะครับ น้ำมันสัปดาห์ที่แล้วเรา เอ่อจริงๆน้ำมันก็เทรดได้ทั้งสองหน้านะ ขึ้นอยู่กับเทคนิคที่เพื่อนๆใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตแนวรับก่อน แนวรับใช้ minor swing ตัวนี้นะครับ กาง Fibo นะ เพื่อนๆจะได้แนวรับขนาดเล็กใน time frame สี่ ชั่วโมงตามนี้นะครับ Fibo หนึ่งสองเจ็ด ประมาณ หกสิบสองจุดสอง เอ่อ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ที่ Fibo สองร้อย ประมาณ ห้าสิบหกจุดเก้า นะครับ เดี๋ยวถ้าเราลองปรับ time frame ให้ใหญ่ขึ้นเป็น time frame day แล้วก็มาดูเทียบกับ low ในอดีตของเขานี้นะครับ มันก็จะอยู่โซน low นี้นั้นจุดเข้าซื้อก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ถ้าเพื่อนๆที่จะเข้าซื้อนะ แต่ย้ำนิดนึงนะครับ ถ้าเข้าซื้อไปแล้วแล้วมันปิดต่ำกว่าโซนประมาณ หกสิบสอง เหรียญด้วยแท่งเทียนสีแดงๆเนี่ย เราดูกันเสมอนะใน time frame week ข้างล่างมันโล่งเยอะเลยนะครับ ตรงนี้นะ ยังลงได้อีกไกลเลยนะ ให้ระวังด้วยนะครับ คราวนี้น้ำมันในสัปดาห์ถัดไปที่อยากให้เพื่อนๆดู ดูให้ให้ทะลุปลุกโป่งก็คือ โซนเนี้ยเป็นโซนวัดใจที่ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ว่าเขาจะสามารถเบรกลงมาได้หรือจะแค่ ลงมา ห้าสิบจุดศูนย์ แล้วก็ปรับตลาดเป็นขาขึ้น อันนี้อยู่ในโซนวัดใจนะ มันยังไม่ผ่านช่วงอันตรายนะครับ มันสามารถเป็นไปได้ทั้ง breakout ห้าสิบจุดศูนย์ ลงมา หรือไม่ก็กลับตัวที่ ห้าสิบจุดศูนย์ นี่เป็นไปได้ทั้งหมดนะ อันนี้ ยังอยู่ในโซนการปรับฐานเพื่อที่จะเลือกข้างอยู่นะครับ ยังไม่ชัดเจนนะ คราวนี้มาดูแนวต้านใน time frame สี่ ชั่วโมง time frame เล็กๆนะครับ ถ้าจะเทรดสัปดาห์หน้าที่เป็น day trader ก็ ใช้ minor swing ตัวนี้ได้นะครับ โซนที่เขากำลัง test อยู่เนี่ยก็คือโซน สามสิบแปดจุดสอง ประมาณ เจ็ดสิบจุดห้า โซนถัดไปก็ ห้าสิบจุดศูนย์ เจ็ดสิบสองจุดห้า แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบสี่จุดสี่ แนะนำว่าตัวน้ำมันนะครับ เพื่อนๆใช้ Fibo pure ๆมันจะไม่ค่อยเป๊ะงั้นอยากให้ใช้คู่กันกับ horizontal line ก็คือลองกางหาแนวต้านแนวรับ โดยใช้ horizontal line ประกอบกับ Fibo นะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าแนวต้านที่น่าสนใจสำหรับน้ำมันเนี่ยก็จะอยู่ มี สอง ตัว ห้าสิบจุดศูนย์ ครับ ประมาณ เจ็ดสิบสองจุดห้า แล้วก็ ถ้าจาก ห้าสิบจุดศูนย์ มันก็เลยไปที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก เลย ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม นั้นถ้าจะเข้า sell ก็ประมาณ สอง ด่านนี้ครับ แต่โดยส่วนตัวมองว่าน้ำมันยังยังมีความผันผวน แล้วก็ ยังไม่เลือกทิศทางที่ชัดเจนว่าจะโดน reject ที่ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ของ Major Swing ขาขึ้น ใน Time Frame Week หรือเปล่า หรือจะสามารถ break out ห้าสิบจุดศูนย์ เพื่อที่จะ ปรับตัวต่ำลงไปกว่านี้ ต่ำลงไปกว่านี้ในกรอบ Time Frame Week ที่พูดถึงเมื่อกี้ครับ โซนข้างล่างนี้นะ ยังโซนอยู่ในโซนวัดใจอยู่สำหรับน้ำมันนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็อัปเดตครบทั้งหมด สี่ คู่นะครับ อย่าลืมว่าตรงนี้มันเป็นแค่ Technical Analysis นะครับ อ่านตามบท Technical ยังไม่ได้เอา Fundamental มาจับ ดังนั้นเวลาที่เพื่อนๆเทรดจริงๆแล้วเนี่ยให้ใช้ Fundamental เป็นเป็นตัวหลักนะครับ โดยเฉพาะ Commodity Currency ทั้งหลายทั้งน้ำมันอย่างเงี้ยครับ ก็ควรจะใช้ Fundamental เป็นเกณฑ์ในการหาจุดเข้าจุดออก แล้วก็ดูทิศทางของตลาดประกอบกันไปด้วย ส่วน Technical Analysis ย้ำเสมอๆว่ามันใช้สำหรับ หาจุดเข้าจุดออก เท่านั้นเองนะครับ จุดจุดเข้าซื้อ จุด take profit แล้วก็จุด cut loss อันนี้เราใช้ Technical Analysis เป็นตัว บ่งชี้ ส่วนทิศทางของตลาดใช้ Fundamental นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์สัปดาห์นี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ